สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการตีคอร์ดลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ลงขึ้นในวงเล็บตัวนั้นเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าว่าใครที่ไม่ถนัดตีเยอะๆ แต่มันจะเว้นว่างไป ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก็ใส่เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเพลงนี้นะกันนะครับ แล้วเธอจะผ่านไป ใช่ไหม หัวใจเธอยังโอเคหรือเปล่า ฉันพอได้ยินข่าวคราว เรื่องราวที่ทำให้เธอทุกข์ใจ ดูทันนะครับ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้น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 ลง ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะใส่ลงขึ้นที่ว่าผมวงเล็บไว้ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเธอจะผ่านไป ใช่ไหม หัวใจเธอยังโอเคหรือเปล่า ฉันพอได้ยินข่าวคราว เรื่องราวที่ทำให้เธอทุกข์ใจ พอได้นะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้น ขึ้นที่สุดท้ายเราจะปล่อยมือเพื่อเตรียมจะไปจับคอร์ดอื่นนะครับ ถ้าตรงไหนที่ว่ามันยังเป็นคอร์ดเดิมเราก็ปล่อยเหมือนกันนะครับ ปล่อยแล้วก็กลับมาจับในคอร์ดเดิม แต่ถ้าว่าเราไม่ถนัดปล่อยจริงๆ เราก็กดแช่ไปก็ได้นะครับ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง แต่ถ้าเปลี่ยนคอร์ดก็ ปล่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปจับคอร์ดอื่นไม่ทันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลง ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย